จ้าพี่น้องบรรยากาศยามแลง ตะเว็นสิตกดินแล้วนี่ นี่เห็นบ่ สิมาไล่งัวเข้าคอกคันบ่ไล่เพิ่นก็บ่ไปได้งัวข่อยก็ได้ ไปกินวนอยู่นี่เนี่ยมากับ ลูกน้อง ลูกน้อง ลูกสมุนข่อยหลายคือหยังนี่พุ่น พุ่นเห็นหนูแล้วพุ่นเห็นบ่ได้บ่ เอาก้อยก้อย ก้อยให้มันได้ ได้บ่ เอ้ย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  พุ่นงัวกินอยู่กับนกกระยางว่าว่าสิไปเฮียนคันบ่ไล่ ได้บ่เอิ้นเอิ้นเอิ้น เอาให้มันได้ เห็นบ่ เฮ้ยให้ทางไหนอะลังก็บ่ซอยลัง ลังก็บ่หาหนูลัง เอาละแม่ลัง แล้วแล้วแล้วหมวยมาซอยลูกหาหมูหาหนูหมวยเออเออเออ เอาลุ่มลุ่มลุ่มบุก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 ได้บ่ได้บ่ เออ บ่ได้ซ้ำ บ่ได้ซ้ำหนูหาย ได้บ่ เอาเอา เอาละแม่ เอามันได้มันคำได้งวดละได้นี่ ไป จะไปเฮียนก่อนได้ไปหลังเด้อ พุ่น พุ่นคำแล้วที่ไรงวดไปเฮียนพุ่นถ้าพุ่นก็หยอกกันอยู่พุ่น บ่พี่น้องงัว งัวไอ้นกกระยางก็บ่ไปได้คันงัวบ่เข้าคอกหากินอยู่กับนกกระยางอยู่ งัวกับนกกระยางหากินนำกัน มันก็บ่ได้ดอกเนาะนู่นเนาะอืมเบิ่งห้อยหาเบิ่ง ไปไปไปหาไปหา เป็นตะคือดอกบ่ได้กินดอกหนูนั่น ไป ไล่งัวเขาคอกก่อนค่ำแล้ว ตาลายในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ย่างไล่งัว ไปไล่งัว นี่ว่ะมันหากินกับนกกระยาง นะพี่น้องงัวหากินกับนกนกกระยางนั่น อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณค่ะ